เอ่อสวัสดีครับผมแดนนี่วันนี้เราก็จะมาต่อกับ Sekiro part ที่สามนะครับ เอ่อหลังจากที่เราโค่นอ่าพลขี่ม้าที่แบบเฝ้าประตูนี้อยู่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราไปทำอะไรมาเนี่ยเราก็จะมาต่อกับ ประตูนี้เลยครับเราจะเปิดประตูกัน ไปเลย โอเคมีหนึ่งคนครับผม เดินมาไหม งั้นก็ดุมๆไปเลย ล็อก วิ่ง อืม จึ๊บ ปีนไปได้ไหมเนี่ย งั้นกระโดดไปเลย จึ๊บ อยากกับสไปเดอร์แมน เออ มีสองตัว สองคนสิ อะไรนะ
一心の病、
อาการป่วยของอิชินท่าทางจะหนักเอาการอย่างที่คิดไว้
やはり重い
อืม
たとえ源一郎
ต่อให้มิเกนอิจิโร่แคว้นอาชินะก็คงจะต่อ
なさそうだの。
ต้านทานอีกไม่นานหรอก
してもう
แล้วหน้าที่อีกอย่างหนึ่งล่ะ
城の蛇谷
ดูเหมือนว่าหน่วยหมวกดำจะก่อความวุ่นวายตรง
は黒笠じゃ。ならば次はそっち。
ถ้าเช่นนั้น หน้าที่ต่อไปคือ
だが小心にな。
จะต้องระวัง
黒笠の
เพราะและคูณแห่งหน่วยหมวกดำนั้น
他にはやれぬぞ。
เราใช้วิธีเครื่องการสังหารไม่ได้ และคุณ แคว้นหมวกดำเอ้ยไม่ใช่ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง เป็นหน่วยหรือว่าเป็นเป็นชื่อแคว้นนะลืมละ ช่างมันก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจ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  โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดพิษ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  โอ้โหโอ้โหตึงตึงตึง ตึงตึงตึงไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มาไหม ทีแรกก็นึกว่ามีสองตัว มันมีอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่หลังต้นไม้อะ ตอนนี้มีสามมันเออมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ เอาจริงดิ คืนชีพเลย ไม่เคยเจอนะเนี่ยแบบ เพิ่งผ่านประตูมามาเนี่ยเจออะไรไม่รู้ เอื้อ เอื้อ โอ้โห เอื้อ ตายเลย ดูเนี่ยมันจะเห็นไหม โอ้เห็น อืม โอ้ให้ตายสิ ไปไปชิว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 เดี๋ยวเดี๋ยว รอให้มันไปก่อน นี่แน่ ดินปืนอืมไม่ได้ใช้ อืม เดี๋ยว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 ใคร เอ้ย มาดิเออ โยนก่อนเลยวะ อืม อืมจะวิ่งไปทำไมวะ อืม นะ ไม่รู้เป็นไร เออ โอ้ยตายตายตายแล้ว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 ไปไหม มาเด้ วิ่งเข้ามา ตึงว่ะ คิดจะตึงก็ตึง อืม จะตายแล้วเนี่ย อะไร อืม ตาย เออ ไม่ไปยุ่งละ จะไม่ไปยุ่งละ โคตรงงเลยว่าทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ มันทำได้แหละแต่ว่าแบบ มันดูยากไงว่าแบบมันจะโจมโจมตีโอ้โห ดูดิ อืม โคตรเปลืองพลังงานเลย ทีนี้ stealth จะ stealth อย่างเดียวแล้ว มันมีหนึ่งตัวแถวนั้น คือหมา แต่ ก็ปล่อยมันไปก่อน อืม ไปได้ละ เออ เห็นได้ไง แล้วทำอะไรได้นะ ทำอะไรไม่ได้ อืม โอ้ เสียงอะไร ปึ๊บ หลุดยัง ยังไม่หลุด อยาก stealth ก็ stealth ไม่ได้อ่ะ อืม อย่างน้อยก็ง่ายกว่า ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยว เสียงใครวะอ๋อ เฮ้ยอะไรนะเสียงร้ายอ่ะ ไปได้เหรอ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยจำได้ว่ามีของ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค หวังว่าจะไม่เห็นกัน อุ้ย ประตูเปิด เป็นไปได้ไง โอ้ไม่ไปดีกว่า เข้าประตูตรงๆได้ใช่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อืมมียักษ์ด้วย เป็นไร ฝั่งนี้มีไหม ไม่มี โอ้ อึ๊บจึ๊บ เออกลัวว่าจะมีฝั่งนี้ด้วยไง ดูก่อนโอ้ว่าแล้ว อืม ดีนะ วิ่ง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  วิ่ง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  ยังไม่หลุดใช่ไหม งั้นก็วิ่ง เราจะไม่ทำเรื่องที่ไร้ประโยชน์นะครับ เข้าไม่ได้แล้ว อ๋อไม่ได้ ไม่อยู่นี้ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่นี่ เอ้ยก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้อยู่นี่ เออ มันไม่มีให้อ๋อไง <laughs> ทีแรกก็นึกว่าจะไม่มีแล้ว โอเคมันมีสองตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด หนึ่ง มันจะมีไอ้ ชุดพรางตัวตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่มี อยู่ไหนวะ ช่างก่อนสังหารตัวนี้ก่อน โอเค ว้าว ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคมือหนึ่งตัว อย่าโผล่ออกมานะเว้ย สเตลอย่างเดียวครับ จุ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ยังไง เกรงว่าจะ มีซุ่มยิง ตรงนั้น ตรงนั้นคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว คุ้นๆว่ะ ทุ่ง ทุ่ง ทุ่งปราบบอส ไม่ ทุ่งบอสรังแก คนเล่น ต้องเรียกแบบนี้ เหมือนว่าจะได้เจอหลายบอสอยู่ ทุ่งแบบนี้นะ แต่ไม่คิดว่า ผมไม่คิดว่ามันจะมีที่เดียวนะแบบเนี้ย แต่ว่าดูยังไงมันก็ใช่อ่ะ มันต้อง มันต้องได้บวกแน่ ช่างมันเถอะ ไปก่อน เดี๋ยว แอบฟัง
本当にあれ、
คิดจะใช้สิ่งนั้นในการสู้รบจริงๆน่ะเหรอ
かのう。
อะไร
ああ、
ไม่
だが
ไม่มีหนทางอื่น
アシナは今や存
ขณะนี้แคว้นอาเซนาอยู่ในสภาพเป็นตายเท่ากัน
構って
ไม่ใช่เวลาที่จะมาห่วงภาพลักษณ์
じゃが、
ทว่า
ええ、
ดีมาก เอาเลยสิ เอาเลย
そんな風に巻き込まれて
เขินเป็นแบบนี้เดี๋ยวได้โดนลูกหลงกันพอดี
一度怒れば
ลองได้โกรธเมื่อใดก็คงจะไม่คำนึงแล้วว่าใครเป็นศัตรูหรือพันธมิตร อาวุธหมายถึงคนหรือว่า อืม ชักจะเป็นห่วงแล้วสิว่า ด้านหน้าจะเป็นตัวอะไร <laughs> คงจะไม่ใช่อาวุธอย่างแบบ อาวุธปรมาณูหรือว่าอะไรแบบนั้นหรอก คิดว่าน่าจะเป็นคนมากกว่า หมายถึงบอสนะ อืม อืม อ๋อ มันเป็นป้อม มีหนึ่งคน มีไหม เออ ผมอยาก save อ่ะ มีจุด save ไหม เออ เกือบไปแล้ว อืม สำรวจก่อนนะครับ ปึ๊บ เอ้ย มีของจริงด้วย นี่น่าจะทางลัด มีของหรือเปล่า ไม่มี ไปเลย กลัวอะไร ก็รู้แหละ มันไปไม่ปานีใครอยู่แล้ว เกมเนี้ย อ่า มีหนึ่งตัวใช่ไหม อ๋อ ด้านหน้าก็มี สังหารไปก่อน จึ๊บ อืม อืม เห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหม ไม่มันทำไม มันปีนไม่ได้เลยเหรอวะ งั้นดุมๆไปเลย เออ ให้มาตัวเดียวนั่นแหละ มาตัวเดียวนั่นแหละ มา ออกมา อืม เชี่ยแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้ว จริงจังปะเนี่ย ติดไฟติดไฟ ไม่เห็นว่ะ อืม อืมอืม เออเออ เออ อืม อู้ Jesus เอ่อ ไม่ควรพูดแบบนี้ผมเป็น ชาวพุทธ <laughs> ขอโทษที เอ้ยเออเออ เออ เออ จริงจังปะเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นตัวอะไรเลยโผล่มาจากไหนไม่รู้ The fuck ไอไอตัวนั้นยังปวดหัวไม่พอ ไอตัวนี้มา โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก เออ มัน มันง่ายที่มันมีเลือดมันมันน้อยไง โดนได้ไงไม่ยังไม่เลิก โอ้ อืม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  โดนได้ไงวะ อ๋อขังแล้วขังแล้ว ขังแล้ว เออ จบโคตรง่ายเลย <laughs> ง่ายซะที่ไหนล่ะ ชั่วโมงครึ่งอะบอกเลยลูกประคำมาแล้วเออได้มาแล้วเออได้มาแล้ว โอเค ดูเหมือนจะสงบแล้วสินะ สงบเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
まだ生きておるぞ。
瀕死は瀕死はどうした？
ว้าว เดี๋ยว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 เอออะไร อะไรวะ อะไรล่ะ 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 อะไรวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมผมกดอยู่นะไอ้ปุ่มเคาน์เตอร์อะแต่มันไม่ได้ผลนะโคตรงงเลย แล้วนี่ใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้ปุ่มเมื่อกี้คืออะไร อ๋อ โอเค
ありがたい。
น่าเลื่อมใสน่าเลื่อมใส
何を拝んで。
สวดอ้อนวอนอะไรอยู่
はい。
เยอะ
お前さん、
เจ้าไม่รู้จัก
仙宝寺を知らんのかい？金剛山の仙宝寺。
วัดเซมโปจิโร่เหรอ วัดเซมโปจิ บนภูเขาโฮงโกทัง
尊いお方がそこにおわす。
ท่านผู้สง่างามอยู่ที่นั่น อืม
さあ、お前さんも拝んで。
อ้าว เจ้าก็สวดอ้อนวอนด้วยสิ
ありが
น่าเลื่อมใสน่าเลื่อมใส
たや。
ไม่ถึงวัดไหนวะ อืม ได้เวลาแล้วสินะ ลูกประคำที่ตามหามานานแสนนาน อยู่ตรงนี้ กายเพิ่ม อืม ลูกประคำเม็ดที่หนึ่ง มัดลูกประคำที่หล่นกระจายเปลี่ยนให้ให้เป็นสร้อย ขยายขอบเขตค่า อี พี เอ เอช พี อ่า ก็ปกติแหละ อืม มันก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแหละ อืม
九郎様。
ท่านคุโระ
刻限ですね。
ถึงเวลานัดแล้วสินะ ท่านเอมะ
分かっています。
ข้าเข้าใจแล้ว
源一郎殿がお待ちなのでしょう。
ท่านเอ็นกิเอ็นกิจิโร่
天守の上階に
ข้าจะกลับไปที่ชั้นบนหอคอย
戻り。狼よ、
โอคามิเอ๋ย
あの時吹いてくれた足の歯車、
คุยใบโกที่เจ้าเป่าให้ข้าฟังเมื่อครั้งนั้น
そなたが
คราวนี้เจ้า
音を頼りに
จงตามเสียง
とまれ。
นั้นมา เออ เออ เอาไงดี เออ คือ ยังอารมณ์ค้างจากไอ้กระทิงเมื่อกี้อยู่ ผมคงขอพักแค่นี้แหละ เพราะว่าแบบ คือผมจะพยายามทำให้มันคลิปสั้นสั้นสั้น คือแบบ พยายามจะไม่ให้ยาวอ่ะ ผมจะตัดให้มันสั้นกว่าเดิม แบบสักสามสิบสี่สิบนาทีอย่างเงี้ย เออ ก็ตามนั้นเลยครับ ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วค่อยแบบตาม อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ